ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร ช่วงนี้กลับมาติดตามรับฟังข่าวค่ะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสร่วมกับโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ โรงพยาบาลรือเสาะ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอรือเสาะ รพสตบ้านตายา พร้อมด้วยทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว จังหวัดนราธิวาส ที่โรงเรียนบ้านตายา ตำบลสุวารี อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาสซึ่งมีนายไพโรจน์จริตงามรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นายแพทย์ชัยวัฒน์พัฒนาพิสารศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส ตรวจเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว และพบปะประชาชนที่มารับบริการสำหรับการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ครั้งนี้ เพื่อช่วยเหลือให้การรักษาป้องกันโรค ส่งเสริมสุขภาพ และฟื้นฟูสุขอนามัยของประชาชน ในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกล ให้ได้รับการบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึง อาทิมีการให้บริการตรวจโรคทั่วไป ให้ความรู้สุขศึกษาเกี่ยวกับสุขอนามัย และการเปิดจุดบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เร่งสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันการระบาดของโรค ลดอัตราการป่วยหนัก หากมีอาการติดเชื้อ เพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มวัยและกลุ่มเปราะบาง เช่น ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยเรื้อรัง ไม่สามารถเดินทางเข้ามารับการฉีดวัคซีนที่จุดฉีดวัคซีนได้ สามารถเข้าถึงวัคซีนได้เร็วขึ้นและมากขึ้น ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร